การทำลายเส้น Hairstoke ให้คมชัดให้สังเกตปลายเข็มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเข็มที่อาจารย์เลือกใช้และให้นักเรียนที่เป็นมือใหม่เลือกใช้ด้วยค่ะ
สังเกต
ปลายนะคะ ปลายมันจะไม่มีลักษณะการตัดเอียงซ้ายหรือเอียงขวา และมันจะช่วยประคองตัวเข็มและตัวเครื่องไว้เพื่อไม่ให้มันสั่น จะทำให้เราทำเส้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อันนี้อาจารย์ใช้ สิบสองศูนย์หนึ่ง อาร์ แอล ค่ะ เข็มตัวนี้เนี่ยอาจารย์ให้นักเรียนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันช่วยทำเส้นได้ตรง แล้วก็ไม่สะบัดไปมา ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถประคองเข็มประคองตัวเส้นได้อย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าจังหวะการกระตุกการโยกไปมาเส้นมันจะคมชัดค่ะ การเลือกเข็มเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ใครอย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วเลือกเข็มที่มันตัดเนี่ยสำหรับอาจารย์เองมองว่าบางทีเราอาจจะควบคุมเส้นให้มันตรงหรือโค้งตามทิศทางที่เราอยากได้ไม่ได้อะตัวหุ้มของเข็มยังเป็นซิลิโคนทำให้นิ่มเวลาที่เราจับเนี่ยทำให้เราไม่เจ็บมือด้วยค่ะ อันนี้อาจารย์ใช้กับแก้มด้วยนะคะ สักแก้มก็ประคองเข็มได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ ตัวแก้มเนี่ยเราก็ใช้สัก สิบศูนย์หนึ่ง อาร์ แอล ก็จะช่วยในเรื่องของการซอฟต์ผิวได้ดีนะคะ เพราะว่าเข็มมีขนาดเล็ก สังเกตปลายอีกทีนะคะ ปลายตรงนี้จะไม่ตัด แล้วรูของเข็มที่กว้างเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้การปล่อยสีและการควบคุมสีเนี่ยเป็นไปได้อย่างแม่นยำค่ะ อาจารย์มองว่าถ้ารูเข็มที่ใหญ่เกินไปจะทำให้การประคองสี หรือว่าเวลาที่เราสะบัดเนี่ยมันจะทำให้สีออกมามากเกินไปค่ะ เพราะว่าตัวอากาศที่เข้าไปมาก ในคิ้วอาจารย์ใช้สีเบอร์ห้านะคะ สำหรับผู้ชายสีจะมีความเข้มพอดีเลยค่ะ หลังลอกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้สีเนี่ยฝากคอมเมนต์และกดติดตามไว้นะคะ อาจารย์จะมีคลิปดีๆมาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกวันค่ะ